ขอถวายมุทิตาสักการะ ในการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรด พระราชทานตั้งสมณศักดิ์ พระศรีวชิรวาที ฉัตรชัย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร รองอธิการบดี มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย วชิรวาที พระศรีเมธีแก้ววิชากร วชิระเพ็ญอัมพรแจ่มฟ้า วาทีเอ่ยอาทรเสริมส่งกำลังใจ ฉัตรชัยใจแกร่งกล้า หนอเนื้อพุทธางกูล ยโสธรถิ่นแคว้นแดนไทย มุ่งกรุงแต่เยาว์วัยเรียนรู้ จีวรครองอารามใสงามง่าย วัยดรุณ ภาคเพียรเรียนต่อสู้ เปลี่ยนก้าว เน้นสดใส บวรนิเวศเจ้าสถาปนา ธรรมวินัยราชากอบกู้ จอมเกล้าเจ้าศึกษาลึกรู้พระบาลี ธรรมอธรรมปรับสู่ ตื่นรู้ภัยขยำ มหามกุฏเที่ยงแท้เจตจำนง ธรรมทูตไทยปักธงเด่นดาว เทศไทยศรัทธาคงเรืองรุ่งจักรวาล คำจุนโลกรานราว สุขด้วยธรรมขยาย ด้วยรักจากใจของท่านปิยโสภณ วัดพระราม 9 กาญจนาภิเษก ประพันธ์